เอาทำไมเห็นไอ้ตัวโตเยอะจังอะ
ครับ
ไม่ใช่โตไอ้นู้
โตหัวเสือได้นี่
มีมีเสียง
เออเออ โอ้โห
ได้แล้ว เลย
ไปไปเล่นมันยังยังเล็บไม่พอเอามีปลาเราอีก
ไม่เป็นไรแล้วบ้านบ้าน
เอามีปลาเราอีกไม่แหลมพอ
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
งานเข้าแล้วดีเจผัดไทยวันนี้ จิรัญญาภาพยนตร์ครับ ทั้งแคบ ทั้งไม่มีทางเข้านะครับ ทเกโซน กำลัง หาที่ให้เข้าอยู่นะครับอุปสรรคครับผมวันนี้ต้นมะพร้าวเพียบเลยครับผมพื้นที่เข้าก็ยาก พื้นที่ฉายพอได้อยู่ครับผม ไปแล้ว เอาไงโตนู่นนะ <laughs> ไล่ไปทางนู้นแล้ว อย่าบอกนะว่าต้องถอยมา โอ้นะฮะ ชีวิตหนังกลางแปลง ไม่ได้สนุกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ต้องมีประสบการณ์ต้องฝีมือนะครับเพราะว่าสถานที่ถ้าเขตบุรีรัมย์บ้านผมนี่ เจ้าภาพให้ลงตรงไหนก็ต้องลงตรงนั้นนะครับบางพื้นที่รถเข้าไม่ได้ก็ต้องเบรกนะครับ ดูที่เข้าก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนไปถามพี่โซนก่อน สวัสดีครับผมเอาไล่รถหนังไปทางไหนแล้วนั่นนะ <laughs> ถอยเข้าบ่ อ๋อเลี้ยวเข้ามาได้เลยบ่ โหนี่หน้าทางเข้า
จำวีได้เชื่อสมุ
<laughs> แต่โซนทำบาปหนังแต่เนี่ย
นี่สบองโหมันจะโนตีมันจำรับขึ้นปันสัน
อ๋อโหนี่หน้าทางให้เข้าตรงนี้เลย
เข้าได้ไหม
ได้โอ้ยสิบร้อยเข้าได้รับซาได้รถนี่
สมหมาย Channel ครับผมอย่าลืมไปติดตามทาง YouTube ด้วยเพจด้วย
ติดตามด้วยครับผม
โอ้ตัดโตดีๆก่อน
เอ้ยมันเอาเราสิเรา
อื
น้อย
ม
บรรยากาศเหมือนเก้าสิบเลยด้วยต้นต้นมะพร้าวโดงระวังโดงด้วย
โอ้โหพื้นที่วันนี้สุดยอดเลย
เนี่ย เป็นซอยปราบเซียนนั่นเนี่ยมาเนี่ย
เอาทำไมเห็นไอ้ตัวโตเยอะจังอะ
ครับ
ไม่ใช่โตไอ้นู้
โตหัวเสือได้นี่
มีมีเสียนี่ โอ้แต่คิดชื่อเลยดิว่ะ
อีไม่ใช่มันหรอ
เต้เมียนมาตี
อีใช่เลยแหละนี่
เมียน
อีไม่ใช่จริงนี่
โอ้ โอ้นี่มันดุกเกิน
มาแล้วครับ เข้ามาได้ไหมเนี่ยนะ
มือมือก็ผมเรื่อง
โอ้มายังโลเลยพี่น้อง
ยังเลย
เอา โอ้โอ้โอ้ โอ้ทำไมมันโยกแรงแท้
โอ้มาเลย
อืม
ปากกล้วยปากกล้วย
อืมอืม
โอ้ยเจ๊กูโดนเขาเตอ
เออเอา
โอ้ มาแล้วครับผม หัวหน้าเข้ามา
เข้าได้ไหมนั่นน่ะ เออเออ โอ้โห
ได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไก่ไปเล็บแหลมมันยังยังแหลมไม่พอเอามีปลาเราอีก
มันเป็นไรนะบ้านบ้าน
นะเอามีปลาเราอีกไม่แหลมพอ
มันชนบอมันต้อง เฮ้ยมันน่ะเดี๋ยวมันนี่น้อยต้องยกโตได้โตไอ้นั่นไหนเลย
โอ้โอ้ โอ้หลบหลบต่อหน่อยหลบต่อหน่อย
มายังไง
เออ โอ้
ไม่ต้องไปดูเรามันไกลเกินเออถ่ายรูปไว้เลยเป็นหลักฐาน
ไปถ่ายว่ามันยังไม่แหลมพอ
นั่นแหละ
ดีเจผัดไทยครับเองนะครับ นิวแม็กจิรัญญาภาพยนตร์ครับ มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ติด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  วิ่งมาจากสุรินทร์เลยนะครับนี่ อีกหนึ่งหน่วยนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้ชายอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ พาพี่น้องมาชม ยาวไป โอ้บรรยากาศดีครับวันนี้ นี่ครับผม พามาชมในสวนนะครับคนที่จะเข้ามาดูหนังวันนี้เข้ายากนิดหนึ่งนะครับรถยนต์นี่หมดสิทธิ์เลยนะครับต้องจอดข้างนอกอย่างเดียว นะครับ อันนี้ยังเหลือรถปั่นไฟอีกนะ ไปแล้วพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้ชมครับ นี่ พื้นที่วันนี้มีแค่นี้นะครับ นี่นะครับมีแค่นี้เอง นะครับ ก็ เข้ามายากนิดหนึ่งนะครับรถหนังต้องไปวนเมื่อกี้นะครับ เปิดแรงไม่ได้นะในวันนี้เปิดแรงนี่ ต้นมะพร้าวอะตกใส่หัวเลยนะครับ อ๋อถอยมาละ โจน่าจะได้อยู่นะประมาณสิบหกนะครับผม พื้นที่วันนี้นะครับ กับทีมงานนิวแม็กจิรัญญาภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านสวายโสนะครับ มาในงานฌาปนกิจนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์หรือว่าจะเป็นศรีสะเกษบ้านผมนี่เวลามีงานศพนะฌาปนกิจเผาเสร็จปุ๊บ ช่วงเย็นก็จะมีสมโภชนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังลิเกหมอลำกันตรึม นะครับไม่รู้ว่าพื้นที่ของพี่น้อง จังหวัดอื่น จัดได้เหมือนแถวบ้านผมหรือเปล่านะครับแล้วก็ตอนเช้าหนังเก็บ เจ้าภาพก็จะใส่บาตรเลยนะครับสไลเดอร์มาแล้วครับผมนี่นะครับ จัดเต็มจัดหนักครับผม นี่คืออีกหนึ่งหน่วยที่ได้มนต์เสน่ห์ ถือว่ายุค แปดสิบ เก้าสิบ เลย เมื่อก่อนก็รถหนังส่วนมากก็จะเป็นหกล้อนะ จริงๆนะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นหกล้อเลยนะครับ หาสิบล้อยากมากนะครับ มาแล้วทีมงาน สวัสดีครับผม โอ้วันก่อนยังอยู่บ้านยางเลย <laughs> นี่นะครับ อีกหนึ่งหน่วยนะที่มีงานได้ออกตลอดเลยนะครับไม่ค่อยได้หยุด นะครับราคา ไม่แพงนะครับเพราะว่าจิรัญญาภาพยนตร์นี่ มีทั้งระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับ แต่วันนี้เครื่องปั่นไฟนะ นะครับ มาเดี๋ยวมาดู บรรยากาศในรถก่อนนะครับผมว่า ความมัน จัดมาแค่หนึ่งหกล้อแค่นี้เองพี่น้อง ไฟกระแทกครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เหล็กสแตนอันนี้ก็จะเป็นนั่งร้านของ นี่นะอู้ แรมโบ้ถอดเสื้อเลย แผนกตั้งโจมาเนี่ย <laughs> คุยด้วยไม่คุยด้วยอีก โอ้
อย่าอย่าเล่นเนี่ยมัน
มาแล้วมาแล้ว
โตเสือด้วยโอ้ยโต อาใบสลับดับเงือบ
เออ
อันตรายนะตัวเร็วๆสัญญา มันเย็นแล้ว
นี่วันนี้ได้ลูกพี่สอนมาช่วยลงอุปกรณ์
ชั่วคราว
หน่วยหนังของพี่สอนผมยังไม่ได้ไปถ่ายเลยมีงานวันไหนนี่
น่าจะวันพรุ่งนี้งานศพน่าจะพรุ่งนี้
จริงนะบ้านมาค่า
บอบัตกู
มาตะกูใช่ไหม
บ้านบ้านบักข้ารอเอาศพมา ตายตั้งนานแล้วแต่รองานวัดเสร็จก่อนไง
อ๋อ ครับ อืมแต่พรุ่งนี้มีใช่ไหม
งานวัดเสร็จวันนี้ ฮะ
น่าจะมีไหม
น่าจะมีมันติดกันตรงนั้นเอง
อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายลงให้พี่น้องได้ชม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้
นะครับ โนเครื่องปั่นไฟเข้ามายังไงนะ โอ้บรรยากาศวันนี้ครับแดดเปรี้ยงๆเลยครับพี่น้อง
โจแปดเมตร โจหกเมตร
จอแปดเมตรหกเมตร
ครับใหญ่สุดคือแปดเมตร
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทำใหญ่ขึ้นอีกใช่ไหม มาแล้วเอาลงเลย <laughs> โอ้บรรยากาศนานๆนะจะได้เจอมีต้นมะพร้าวด้วย
โอ้ยบ่ายสองแล้ว
แต่ตอนนี้ปัญหาคือต่อหัวเสือนะครับบินว่อนเลย <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ ครับผม
ต่อหัวเสือกับต่อลีโอเหมือนกันไหม
<laughs> น่าจะลีโอแซบกว่า เดี๋ยวคืนนี้ผมว่าดีเจผัดไทยน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะเปิดเสียงดังได้เจอญาติมาเยี่ยมแน่นอน วันบ้านยางเป็นยังไงบ้างครับระบบไฟฟ้าได้ข่าวว่าไฟ มีปัญหากันบ่
อ๋อก็มันเออมันไม่เกี่ยวกับหน่วยผมอยู่แล้วครับ
เกี่ยวกับการไฟฟ้าเลยบ่วันนั้น
เกี่ยวกับไฟฟ้า
เขาเป็นไร
เอาเอาไฟฟ้าเอาหน่วยหน่วยจินยาไม่อยู่ก็งงชิบหายนะตุ้มตุ้มสองตุ้มดับเลยว่ะ
ไปหมดเลยบ่
โอ้โหถ้าขยายมียี่ห้อจะไม่พูดสักคำเลยนะ
อืม
ขยายแบบนั่งๆแบบฝันฝันกับประกอบประกอบประกอบมาเปิด
เออ
เขาเปิดอยู่สองจอตึมตึมตึมไม่มีปัญ้หา
โอ ไฟไปเลย
พอจิริยาลองเสียบ้างตุ้มเดียวไปเลยอะไรวะ
โอ้โหวันนี้ก็เลย มาแบบเครื่องปั่น
เนี่ยอันนั้นไม่มีปัญหาเนี่ยเนี่ย
นะ
ต่อจากต่อจากต่อแล้วนี่มันปัญหาคือตัวนี้อ่ะ
นี่แหละคือ ถ้าเอา ถ้าเอาแท่นฉายอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่เอ้ยไอ้ต้นมะพร้าวนี่มีฮาแน่วันนี้
ไฮฮาไม่พอนะมีตั้งฮามีตั้งเฮ
เออนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นว่าเราจะได้หาบดีเจผัดไทยไปโรงพยาบาลหรือเปล่านะ
อ่า มีมีฮามีเฮแล้วก็มีแห่
<laughs> นี่นี่นี่เอาต้นนี้เลยเอาต้นนี้เลย นี่นี่เอาต้นนี้เลยนี่ลูกเยอะหน่อย เออแท่นฉายนี่วางดีๆนะ อย่าไปใกล้ต้นมะพร้าวเด็ดขาดนะไอ้ต้นมะพร้าวระแวงไม่พอนะมีตอหัวเสืออีกนะนี่โอ้วันนี้นี่ทำไมแจ็คพอตจังเลย
วันนี้อยู่ในอยู่ในสนามสงครามนะ
เข้าก็ยาก โอ้แต่ต่อเยอะจริงดูบินว่อนเลยครับไม่รู้รังอยู่ตรงไหนเนี่ย
เยอะ จะอยู่ในรูโพนตรงนี้นะแถวนี้
อืมฝั่งนู้นเจอมดอีกแล้ว ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับนี่บินเต็มเลยครับ โอ้งานเข้าแล้วเด้อบัดนี่ ตอนลงเสียงมันจะมีผลไหม
ไม่รู้นะ
ถ้ามีผลนี่กางเกงยีนตัวเดียวแล้วก็น้ำมัน <laughs> จุดแม่งเลยแหละ เออ เคยเจอไหมแบบนี้ตั้งแต่ฉายมา
เอ่อ เจอเจออยู่วัดบ้านอ่าวัดบ้านเกตเกตเหนือ
เล่นเราไหม
เออมันอยู่ทางชุมตูเข้าวัดเลยอะ
อ๋อ
หูรังเขาเบลเลยเลย
แต่พ้นไหมเราเราฉายไกลกว่าบ่ด้วยไหม
ใช้ไกลกว่าแต่เดินผ่านมันก็ ถ้าเดินผ่านมันมันเลยบินอย่างนี้แบบเดินแบบแบบเฉียดเสียแบบ
โอ
สลอสลอมอ้งตลอดว่ามึงจะมาเมื่อไหร่ประมาณนั้นน่ะมองเงี้ย
ย
มันอยู่
ไม่เสี่ยงด้วยหรอก
เออ
เออนะนี่นะครับอุปสรรคของหนังก็จะมีอย่างเงี้ยแหละ สวัสดีครับผมป๋าใหญ่ อืม
จอดตรงนี้เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถอยหลังนี่เข้าเลย ไปวันนี้เอาของออกก่อนโอ้ดูพี่สายันตัดผมหล่อเลยเว้ยดีเว้ย
นี่ แรมโบ้ของจิรัญญา โอ้ โอ้เฉียดเฉียดเฉียดไว้ตัวทัน เออนะครับเนี่ยมาแค่นี้เองครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าท่านนะครับกับเจ๊ใหญ่ เป็นหกท่านแค่นี้เลยครับผม นี่เรียกว่าธุรกิจครอบครัวของแท้เลย
ห้าอ่ามากันห้าคนครึ่งครับวันนี้
<laughs> เคยลงน้อยสุดกี่คน
สามคน
สามคน
จอใหญ่
<laughs> เจ๊ใหญ่ด้วยแต่ต้องขอให้มีเวลานิดนึงใช่ไหม
โอ้ทั้งวันอ่ะ ไม่ทั้งวันหรอกไปลงประมาณเที่ยง
ครับ
เสร็จประมาณสี่โมงเย็นใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
อืม เสร็จเลย
จอยี่สิบยี่สิบสองเมตร
สบายเลย อ่ะรื้อกันไปลุยกันไป มีงานเรียกใช้ได้นะครับจากสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ก็ติดต่อตรงบ้านสโนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันเอาของลงก่อนแล้วกัน ลุยแล้วครับพี่น้อง